What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมาเปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ November นั่นเองครับเดือน สิบเอ็ด แล้วนะฮะ โอ้โห แป๊บๆสิ้นปีแล้วนะครับ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ มาช้าอีกแล้วนะครับ โอ้โห มาช้าประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แล้วเนาะ ยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ชอบชื่นชอบคอนเทนต์ติดตามคอนเทนต์ปฏิทินรองเท้าอยู่ทุกเดือนครับ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันแล้วก็กดไลค์มาให้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้กดติดตามเพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้กดติดตาม subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูปฏิทินรองเท้าเดือนนี้กันเลยนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ ว่าที่ผ่านมามีรองเท้าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มาเริ่มกันวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ กับรองเท้า Patta Nike Air Max วัน Noise Aqua นะครับ คู่นี้สวยงามอีกแล้วนะครับ มาในสีสันที่แบบน่ารัก สีแบบฟ้านมนมฟ้าพาสเทลนะครับ แล้วก็พื้นทั้งหมดเนี่ย upper ก็เป็นสีขาวสีเทานะครับ ก็สลับอยู่ สอง สีนะ ดูดีลงตัวมากๆนะครับ Patta Air Max วันนะครับ คู่นี้เป็นสีที่ สอง แล้วนะ สีแรกที่ออกมาก็เป็น Monarch สีส้ม สีน้ำตาลนะครับ คู่นี้มาในโทนสีฟ้า สีฟ้านมนะครับ เออ ใครชอบสีไหนมากกว่ากันนะ ส่วนตัวชอบสีแรกนะ สีส้ม แต่หลายๆคนก็บอกว่าสีฟ้าสวยกว่านะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบสีไหนก็ไปสีนั้นกันได้นะครับ คู่นี้เข้าไทยด้วยนะครับ อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เป็น Air Max ที่ราคาก็ค่อนข้างจะแบบเหมือนปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ย Patta นะครับได้ทำการ minor change นะครับ Air Max วัน ปกติ mudguard จะเป็นเส้นตรงนะครับ Patta นะครับได้ทำการแบบดีไซน์ mudguard ใหม่เป็นรูปคลื่นนะครับ เป็น wave นะครับ ก็สวยงามมากๆเลยใส่แค่ดีไซน์ตรงนี้ที่เดียวนะครับก็ทำให้รองเท้า Air Max วันเนี่ยรุ่นคลาสสิกที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเจแล้วมันเบื่อแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับบริเวณ heel counter นะครับเราจะได้ได้ปักสีฟ้านมนะครับ เช่นกันเลย Nike Swoosh Air นะครับสีเดียวกับ mudguard เลยนะครับ เชือกรองเท้ากับลิ้นรองเท้าของ Patta Air Max วันเนี่ยจะ off กันนิดนึงนะครับ เชือกจะเป็นสีขาวนะครับ สีเดียวกับหนังบริเวณรูรอยเชือกรองเท้าเลยส่วนลิ้นรองเท้าจะได้ออกเป็นสีครีมเหลืองๆอ่อนๆนะครับที่เป็นสีเดียวล้อไปกับตาม sock liner และ insole นะครับเป็นสีเหลืองครีมๆนะครับ tag ที่ได้มาเป็นสีขาวมี Patta Air Max สีฟ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วน insole นะครับจะได้เป็น insole สีครีม แต่จะเป็นมีโลโก้ Patta นะ overprint อยู่ใน insole ทั้งหมดเลยนะครับในกล่องนะครับไม่ได้มาแค่เพียงรองเท้าคู่เดียวนะครับ ยังมี bracelet นะครับกำไลข้อมือเป็น chain silver chain นะครับเป็นกำไลสีเงินนะฮะมาพร้อมกับ สาม patch เลยนะครับ มี Patta Nike Swoosh นะครับแล้วก็ธงชาติสุรินามนั่นเองนะครับ คู่นี้สาวก Air Max วันที่รอคอยมา หลายๆปีเนี่ยต้องจัดกันแล้วนะครับ Air Max วัน Patta ไปตามกัน และในวันเดียวกันนะครับ ก็ยังมีงาน collaboration นะครับ ระหว่าง Converse นะครับ กับแบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีนะครับ This is Never That นะครับ collaboration กันนะครับ collection นี้ออกมาทั้งหมด สอง โมเดลนะครับ ก็มี Chuck เจ็ดสิบ นะครับ กับ One Star เนาะตัว Chuck เจ็ดสิบ นะครับ ชื่อ colorway คือตัว Lemon Drop นะครับ ส่วน One Star เนี่ย ชื่อ colorway คือ Poseidon นะครับ ราคาป้ายก็จะ diff กันนิดนึงนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทกับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาดูกันที่ตัวแรกก่อนนะครับ Converse Chuck เจ็ดสิบ Lemon Drop นะครับ Upper จะได้เป็นวัสดุหนังกลับนะครับ ออกไปทางสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ครีมนวลๆนะฮะ เชือกได้เป็นสีขาวเนาะ วัสดุที่เปลี่ยนไปก็ทำให้รองเท้าคู่นี้ได้รับความนิยมและสนใจมากขึ้นนะครับ มีการเล่นสี midsole นะครับที่แต่งเติมให้ดูเป็น midsole vintage ที่ยางเริ่มเก่าเริ่มเหลืองแล้วเนาะ คู่นี้แกะออกมาก็เก่าทันทีเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็จะได้โลโก้ All Star นะครับบริเวณข้อเท้าของ Chuck เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ยังมีกิมมิคเล็กๆนะครับที่เป็นเหมือน Serial Number Name Code นะครับอยู่บนบริเวณ midsole ของตัวรองเท้าคู่นี้ด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับ Fragment Design ที่ทำกับ Nike นั่นเองนะครับ ส่วนตัว Converse One Star Poseidon นะครับ Upper ได้เป็นหนังกลับนะครับ สีแบบน้ำเงินเข้มกรมท่าเลยนะครับ ตัว One Star เนี่ยก็เจาะออกมาเห็นเป็นหนังสีดำอยู่ข้างในนะครับ คู่นี้ก็มาในโทนแบบมืดๆเลยนะ เพราะว่า midsole เนี่ยก็ได้เป็นยางสีดำมาทั้งหมดเลยนะครับ เชือกรองเท้านะเป็นเชือกแบนสีดำเนาะ ก็ไปตัดกับ tag ที่เป็นสีเทา ก็ทำให้รองเท้าคู่นี้ดูเล่นสีได้ลงตัวมากๆนะครับ งาน collaboration ในครั้งนี้นะครับ This Is Never That กับ Converse เนี่ย ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนักนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ Converse หรือว่าเป็นแฟนคลับ This is Never That นะครับ ไปทำกันเลยนะครับ ต้องเก็บจริงๆนะครับ คอลเลกชันนี้ ไปต่อกันวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้มีงาน collaboration นะครับ ที่สร้างความฮือฮานะครับ ให้กับแวดวงรองเท้ามากๆเลยครับ กับตัว Comme des Garçons นะครับ Nike Air Foamposite นะครับ ออกมาทั้งหมด สอง สีนะครับ มี All Black กับ All White นะครับ ก็คือขาวกับดำนั่นเองนะครับ แรงบันดาลใจนะครับที่อยู่บน upper เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเป็นรูปคลื่นกลมๆนะครับ แบบเป็นเส้นแบบอันนี้ออกแบบเป็นศาสตร์เซนนะครับ เป็นศาสตร์ในการจัดบ้านนะครับทำให้ทุกอย่างดูสงบ ดูแบบเรียบร้อย ดูสองด้านเท่ากัน แบบเป็นศาสตร์ในการจัดบ้านของแบบมันให้ความเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยอะลองไป search แบบ Zen garden ดูนะครับ ก็จะเห็นความลื่นลมร่มรื่นนะฮะของพื้นที่นะครับ คู่นี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนี้นะฮะลืมบอกเรื่องของราคาป้ายนะครับ คู่นี้มาแบบเจ็บๆเลยนะครับ ป้ายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่ได้ตั้งราคาแบบ Nike นะครับ แต่กลับไปตั้งราคาแบบ High End Luxury Brand อย่าง ซี ดี จี Comme des Garçons นะครับสองคู่นี้ก็ต่างกันแค่การวางสีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตัวสีขาวนะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ Upper เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ บริเวณ Upper นะครับ จะออกแบบใช้เป็นศาสตร์เซนนะครับ ก็จะมีการวาดเป็นเหมือน รูปวงกลมนะครับไปตามรองเท้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ได้เป็นวัสดุที่ผมเองไม่แน่ใจว่า Foamposite เนี่ยเขาจะได้เป็นแบบเหมือน ที พี ยู พลาสติกนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นพลาสติกหรือเปล่านะก็มีความแบบน่าสนใจอะวัสดุเป็นอะไรยังไม่รู้เลยนะมองจากรูปยังมองไม่ออกนะครับส่วนด้านหลังนะครับ heel tab นะครับจะได้เป็น texting ของ Comme des Garçons Home Plus นะครับง่ายๆเลยขาวดำนะครับ เชือกรองเท้าลิ้นรองเท้า insole sock liner ขาวหมดเลยนะครับตัว insole นะครับจะมีโลโก้ Nike กับ Comme des Garçons อยู่ข้างในนะครับโดยรวมคู่นี้บอกเลยว่าสวยนะครับจริงๆมันเป็นออกแบบให้เล่นบาสเกตบอลนะครับแต่ทุกคนยกตำแหน่งให้มันเป็นรองเท้าแฟชั่นไปแล้วนะครับค่อนข้างล้ำยุคล้ำสมัยนะครับด้วยการออกแบบของดีไซน์นะครับใครที่ถูกใจแล้วก็เงินถึงนะครับไปตามกันได้เลยนะครับและในวันเดียวกันนะครับก็มีรองเท้าบาสเกตบอลนะครับจากทางแบรนด์ Adidas นะครับก็คือตัว adidas TRAE YOUNG วันนะครับสีที่ผมจะมาพูดในวันนี้คือตัว So So Def นะครับ Trae Young วันนะครับเป็น signature คู่แรกนะครับตัวแรกรุ่นแรกเลยของนักกีฬาชื่อว่า Trae Young นะครับก็เป็นนักกีฬาดาวรุ่งนะครับ เอ็น บี เอ rookie เลยนะเพิ่งเล่นมา สองถึงสาม ปีนะครับผลงานก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับหลายๆสื่อหลายๆคนก็จับตามองดาวรุ่งคนนี้นะครับว่าจะจะไปได้ถึงไหนนะเพราะว่าด้วยความเป็นเด็กของเขาด้วยความมั่นใจด้วยความเก่งกาจก็ทำให้เขาแบบ โชว์ตลอดเลยทุกเกมนะครับสุดยอดครับ Trae Young เนาะก็มาในรุ่นแรกก็คือ Trae Young One นะครับสร้างความฮือฮาในวงการรองเท้าบาสนะครับเพราะว่าการออกแบบนะครับมันกึ่ง ไปทางแฟชั่นด้วยกึ่งไปทาง performance ด้วยคือเราสามารถสลับได้เลยอะแล้วก็ด้วยการวางสีอย่างเช่นคู่นี้ตัว So So Def ขาวดำโอ้โหใส่ง่ายมากๆนะครับและในกล่องรองเท้านะครับจะมีการแถมเชือกรองเท้าทั้งหมดสองแบบนะครับคือแบบแบนแล้วก็แบบกลมนะครับแบบแบนเนี่ยก็เอาไว้เล่นแบบ performance ใส่แล้วก็มันกระชับเชือกไม่คลายนะครับส่วนเชือกแบบกลมนะครับก็จะใส่แบบแฟชั่นแปลว่าคู่นี้เขาเจาะจงให้ขายทั้งสองประเภทสองแบบสอง purpose เลยทั้งแฟชั่นทั้ง performance แล้วแต่เลยใครจะซื้อไปใส่เล่นอ่าเดินเล่นก็ได้ใครจะซื้อไปใส่เล่นบาสจริงๆก็ใส่ได้นะครับพื้นรองเท้านะครับมาจากเทคโนโลยี Boost เต็มๆเลยนะครับตรงเป็นโฟมสีขาวตรงส้นเท้านะทุกคนเห็นนะกลมๆตรงนั้นเป็น Boost นะครับส่วน traction นะครับก็แบ่งเป็นสอง สองประเภทเนาะด้านหน้าเท้าจะไม่ได้เป็น herringbone เป็นก้างปลานะครับมีสามแถบ Adidas ด้วยส่วนด้านหลังนะครับได้เป็น circular traction เป็น traction เส้นตรงวงกลมนะครับช่วยในการหมุนตัวนะครับส่วน herringbone ก็ช่วยในการขยับซ้ายขยับขวาทิศทางทุกทิศทาง stop and go ได้ดีมากๆนะครับ traction แบบนี้คู่นี้ใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเล่นบาสแล้วก็แฟชั่นไปด้วยนะครับไปดูกันได้เลย Trae Young One ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆเจอรองเท้าที่อยากได้กันหรือยังครับถ้าเจอแล้วนะครับไปช้อปปิ้งไปซื้อรองเท้ากันได้ที่เว็บไซต์แอปพลิเคชัน SASOM กันได้เลยนะครับกับแคมเปญสะสม สิบเอ็ด สิบเอ็ด แคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับของ SASOM กิจกรรมโปรโมชั่นโค้ดส่วนลดเยอะมากๆนะครับวันนี้ผมคาบข่าวมาบอกทุกคนนะฮะตั้งใจฟังกันดีๆเยอะมากๆนะครับอย่างแรกนะมาพูดถึงสะสม Reward Point กันบ้างนะครับตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยเดือน สิบเอ็ดนะครับรับไปเลยนะครับคะแนนคูณสองนะครับตลอดทั้งเดือนนะครับแล้ววันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับรับคะแนนไปเลยนะครับคูณห้านะครับฟังไม่ผิดนะครับคูณห้านะครับแล้ววันที่ สิบเอ็ด เนี่ยยังมีช่วงเวลาพิเศษนะครับที่ทุกคนจะได้ รับคะแนนคูณ สิบเอ็ด นะครับ ก็มี สอง ช่วงนะครับ มี สิบเอ็ด โมงถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นะครับ กับ ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ สอง ช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้รับคะแนน reward คูณ สิบเอ็ด เยอะมากๆนะครับ และคะแนนพวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกรับเป็นส่วนลดนะครับ สูงสุดถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับยังมีกิจกรรมสะสม Mystery Box นะครับ แจกกล่องสุ่มนะครับ มูลค่าสินค้าข้างในเนี่ยสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด กล่องนะครับ ต้องรีบกันแล้วนะครับ สามารถร่วมสนุกผ่านการจอยอีเวนต์นะครับ ที่แอปพลิเคชันสะสมนะครับ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับ ทั้ง สอง ระบบเลย iOS และ Android นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ S A S O M สะสมนะครับ หรือว่าใครหาไม่เจอผมแนบลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังมีอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ นะครับ รับโค้ดส่วนลดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ เข้าสู่บัญชีผู้ใช้งานเลยนะครับ บอกเลยว่าดีจริงๆนะครับ และโค้ดนี้ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนะครับ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทั้งทีนะครับ ก็ต้องพูดถึงเรื่องของโค้ดส่วนลดนะครับ กับ Fix and Flash Code จากทางสะสมนะครับ ดูจาก Fix Code กันก่อนนะครับ โค้ดส่วนลดเฉพาะวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ มีทั้งหมด สาม อันนะฮะ อันที่หนึ่งนะครับ Crazy สิบเอ็ด นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันที่สอง Super สิบเอ็ด นะครับ ลด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ลดทันทีเลย หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ อันนี้ใช้ได้เลยส่วน Flash Code นะครับ อันนี้เป็นโค้ดพิเศษเลยนะ เป็นโค้ดลับเลยครับ มีการนับถอยหลังอยู่ที่หน้าเช็คเอาท์นะครับ เพื่อนๆต้องไปจดจ่อรอเลยนะครับ เพราะว่าวันที่ สิบเอ็ด นะครับ มีทั้งหมด หก รอบนะครับ โค้ดลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของสะสมเนี่ย โอ้โห จัดเต็มจัดหนักจริงๆนะครับ ใหญ่ที่สุดของปีนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารองเท้าสนีกเกอร์ เสื้อผ้า streetwear นะครับ กระเป๋านะครับ art toy ของสะสมต่างๆนะครับ ไปดูกันได้ที่เว็บไซต์แอปพลิเคชันสะสมกันได้เลยนะครับ รับประกันคุณภาพสินค้านะครับ และมีทีมงาน Legit Check นะครับ เช็คแท้ปลอมให้ฟรีก่อนการจัดส่งทุกออเดอร์นะครับ เพื่อนๆจะได้รับสินค้าที่ถูกต้องและเป็นของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยนะครับ ไปช้อปปิ้งกันได้ที่เว็บไซต์แอปพลิเคชันสะสมนะครับ ไปต่อกันนะครับวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับกับ Nike Air Force One Toasty นะครับ สีสันน่ารักมากๆเลยนะครับ Nike Air Force One คู่นี้นะครับมาในคอนเซปต์ Move to Zero นั่นเอง เป็นคอนเซปต์นะครับที่ใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับ วัสดุเหลือใช้จากการผลิตของ Nike เนี่ยวนกลับมาผลิตรองเท้าใหม่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า upper เนี่ยก็จะมีลวดลายหลายสีหลาย texture โผล่มานะครับ มีทั้งสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม ชมพูน้ำตาลนะครับ เชือกที่ได้มาเป็นสีขาวนะครับ ก็เป็นสีเดียวกับแท็กไนลอนเลยครับ ที่ข้างบนนะครับมีโลโก้ Nike Pinwheel นะครับ เป็นโลโก้ Nike ที่หมุนเป็นวงกลมนะครับ จะโผล่มาใน รองเท้าคอนเซปต์แบบนี้นะครับ ให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ส่วน insole นะได้เป็น insole สีเขียวนะครับ มี tag สีแดงนะครับ ที่เขียนว่า Toasty อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือ sock liner นะครับ เป็นขนๆปุยๆโห ดูนุ่มๆนะครับน่าใส่จริงๆนะครับ ส่วน back tab นะครับ ปกติเราจะได้เป็น Nike Air Swoosh ปักอยู่ข้างหลังใช่ไหม ตัวนี้ได้เป็น Swoosh ปักนูนๆนะครับ สีเขียวเข้มมินิมอลน่าสนใจนะครับ ส่วน outsole นะครับ แน่นอน Move to Zero ก็ต้องใช้ยางเหลือใช้นะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าบนยางจะมีจุดดำๆนะครับ รายละเอียดแบบนี้ก็เป็นยางที่ผ่านการบดแล้วก็ใส่สีใหม่ อัดเป็นพื้นรองเท้ามาใช้ในรุ่น Air Force One Toasty นั่นเองนะครับ คู่นี้จะเข้าไทยหรือเปล่า ก็ต้องไปติดตามกันอีกทีนะครับ กับ Nike Official นั่นเอง ไปกันต่อนะครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ กับ Sean Wotherspoon Adidas Super Turf Adventure นั่นเองนะครับ มาในสีที่ สอง แล้วสีแรกจะออกไปทางสีม่วงสีเหลืองใช่ไหมตัวนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ โทนสีส้มส้มดำดำเทาๆนะครับ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาอีกทั้งหมดกี่สีนะครับ กับตัว Adidas Super Turf ที่ออกแบบโดย Sean Wotherspoon นะครับ คู่นี้ในช่องยังไม่เคยได้รีวิวนะครับ detail คู่นี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มีกระเป๋าอยู่บนลิ้นรองเท้าอ่ะแล้วก็เป็นกระเป๋าที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ประมาณแบบบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะเออใส่ได้แค่นั้นนะครับ มันก็เป็นกิมมิกเนาะรองเท้าคู่นี้ออกแบบโดยคอนเซปต์แบบ outdoor นะครับ ให้เข้าป่าตั้งแคมป์อะไรเงี้ยด้วย traction ที่เป็นปุ่มๆ เอาไว้เกาะกับโขดหิน ขึ้นเขาปีนเขาขึ้นแบบเนินดินอะไรเงี้ยนะครับอืมแล้วก็ upper เนี่ยวัสดุให้มาเยอะมากๆนะครับ หนังกลับ mesh เอ่อเป็นหนังอีกหนังเทียมอะไรเงี้ยคือแบบ ให้มาจัดเต็มมากๆ แล้วสีก็คือแบบ โอ้โห ส้มปี๊ดๆเลยนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ คู่นี้เข้าไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าสีที่แล้วก็ขายที่ <laughs> Adidas Shop นะครับ แล้วมาแบบเงียบๆด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปเกาะติดแฟนเพจเว็บไซต์ Adidas ให้ดีๆเลยนะครับ และในวันเดียวกันนะครับ ก็มีงาน collaboration นะครับ ที่น่าสนใจมากๆ ส่งท้ายปีเลยนะครับ กับ Off-White Air Jordan สอง Low นะครับ มาทั้งหมด สอง สีเนาะก็มีสีขาวแดงกับสีดำน้ำเงินนะครับ ผมยังไม่รู้รายละเอียดราคาป้ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเข้าไทยจะเข้าไทยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย Off-White Air Jordan สอง แต่ก็เรามีช็อป Off-White เยอะมากๆนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมานะครับคู่นี้ คอนเซปต์คู่นี้น่าสนใจมากนะครับ Virgil Abloh นะครับ ไปเอา Nike Archive นะครับรองเท้า Air Jordan สอง Low เนี่ยที่แบบผุพังไปแล้วนะครับ ที่ Michael Jordan เคยใส่เล่นจริงๆนะครับ แล้วก็เซ็นเอาไว้บนตัวรองเท้าด้วยนะครับ มา ทรี ดี Scan นะครับ แล้วก็มาทำพื้นรองเท้าใหม่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า midsole นะครับ จะเห็นเลยว่ามันเป็นรอยผุพังไปหมดแล้ว แต่เขาเสริมด้วยแบบ Icy Sole ให้มันใส่ได้นะครับ ก็คือเหมือนแบบการเอารองเท้าที่ตายไปแล้วอ่ะในยุคแบบ หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้งนึงแบบโอ้โหคอนเซปต์ดีมากๆอ่ะแค่นี้ก็ขายได้แล้วมั้งเออ ก็มาทั้งหมด สอง สีนะครับ สีขาวกับสีดำนะจะสังเกตว่าตัวสีขาวกับตัวสีดำเนี่ยลายเซ็นจะอยู่คนละที่เลย อันนี้ก็คือแบบตามของจริงเลยที่เคยใส่ที่เคยเซ็นไว้ในยุค หนึ่งเก้าแปด หกหนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ และด้านในของตัวรองเท้านะครับก็มากับพร้อมกับ text wording ของ Off White for Nike นะครับ ตามสไตล์ของ Off White เลยตามสไตล์ของ Virgil เลยนะครับ ส่วน zip tie กับเชือกรองเท้าเนี่ยที่ติดมากับตัวรองเท้าเนี่ยก็จะได้คนละสีเลย ตัวสีขาวเนี่ยจะได้เชือกดำ zip tie ขาว ส่วนตัวดำเนี่ยจะได้เชือกน้ำเงิน zip tie เหลืองเนาะเป็นการตัดสีที่น่าสนใจมากๆ และ wing logo เนี่ยมันไปอยู่บนลิ้นรองเท้านะครับ ตัวสีขาวจะได้ wing logo สีแดงบนลิ้นนะ ส่วนตัวสีดำจะได้ wing logo สีน้ำเงินนะครับ insole ก็จะได้โลโก้ทั้งหมด สาม อันเลย มี Jumpman มีโลโก้ Off White ที่เป็นหน้าคนนะแล้วก็มี Nike Air Swoosh นะครับ ดีมากๆ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นรอยแบบว่า sole แตกอะ มันมันเจ๋งนะ แต่ไม่รู้ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงอ่ะเออนั่นนี่ก็คือการดีไซน์ของ outsole นะเอาส่วนตัวไม่เคยจับ Air Jordan สอง เลยเพิ่งเคยเห็น outsole traction แบบนี้ครั้งแรกเลย มี สาม สีเนาะเทาแดงครีมนะครับ blocking ก็จะสลับสีกันแบบนี้ กล่องแน่นอนนะครับ เป็นรูรูตามสไตล์ Off White โห สวยมาก บอกเลยว่าตัวนี้เดือดนะครับ และเชือกรองเท้าแน่นอนนะครับ ปลายเชือกก็จะมีคำว่า shoelace เนาะและแถมมาหลายเส้นนะครับ อย่างคู่สีน้ำเงินเนี่ยที่เป็นตัวอย่างก็แถมสีแดงกับสีดำมานะครับ สุดยอดนะครับ อยากให้ทุกคนไปติดตามกันดีๆเลยนะ Off White Air Jordan สอง Low กระโดดข้ามไปเลยนะครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนนี้ที่วันนี้ก่อนนะครับ กับงาน collaboration ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ปั่นจัดๆเลยนะครับ กับ Kevin Frost X Adidas Forum High Human Archive นะครับ เห็นรูปแล้วทุกคนแบบ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย นี่รองเท้าหรือหรือของเล่นเนี่ยเออแบบปั่นจริงๆนะครับ Kevin Frost นะครับ เป็นผู้ทำพอดแคสต์นะครับ แล้วก็เป็นแฟชั่นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย รวมไปถึงเป็นออนไลน์มีมด้วยแบบสร้างมีมบนออนไลน์เยอะๆ ก็คือคนนี้เลย Kevin Frost ก็ character ของเขาก็ค่อนข้างปั่นนะครับ เคยทำ Adidas รุ่นที่แล้วก็น่าจะเป็น Superstar Super Stuff นะครับ ก็ก็ทำ Adidas ให้ใหญ่ขึ้น ห้า เท่านะครับ ในไซส์เดิมอ่ะคือคนใส่ไซส์สิบก็จะแบบใหญ่ขึ้นเหมือนไซส์เหมือนใส่แบบว่าไซส์ยี่สิบอะไรเงี้ยคือใหญ่มากๆ ปั่นจริงๆ แล้วหนักมากๆนะครับ แล้วมีคนซื้อด้วยนะ ก็ลองไปตามมันดูได้นะ Adidas Super Stuff นะครับ ส่วนคู่นี้กลับมาทำบนโมเดล Forum High นะครับ ชื่อรุ่นว่า Human Archive นะครับ ก็เอา ส่วนประกอบบนหน้าคนนะครับ เป็นฟัน เป็นจมูก เป็นตาเนี่ยมาตกแต่งบน Forum High อีกครั้งหนึ่งนะ โมเดลนี้ก็เป็นสี โอ จี เลยนะ เป็น Forum ตัวสีน้ำเงินขาวนะครับ ส่วนจุดที่น่าสนใจคือบริเวณหน้าเท้านะครับ จะได้เป็นรูปฟัน เป็นยางปิดอยู่บนบริเวณ toe box นะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าเนี่ยจะมีจมูกนะครับ สีน้ำตาล แล้วก็มีตาที่อยู่บนแบบรูข้างบนน่ะโผล่มาเหมือนหูยีราฟอ่ะ ปั่นจริงๆเป็นรองเท้าที่กวนโอยนะครับ ก็คอนเซปต์ของ Kevin Frost ที่เขาทำกับ Adidas เขาบอกว่าเเขาตั้งใจนะครับ จะทำให้รองเท้าของเขาเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ sneaker เขาอยากให้เป็น art piece คือถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ย ไปวางไว้บนโต๊ะ วางไว้บนชั้นเนี่ย ก็เป็นเหมือนแบบศิลปะชิ้นหนึ่งที่อยู่ในบ้านได้นะครับอืม detail ผมบอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆนะครับ จมูกก็เป็นพลาสติก ตาก็มาเป็น padding แบบมีขนตาด้วยน่ารักมากๆนะครับ ส่วน detail ฟันเนี่ยก็มาเป็นฟันแบบทั้งปากเลยครบ สามสิบสอง ซี่หรือเปล่าแบบเหงือกชมพูแบบน่ารักมากๆนะครับ ส่วนเอาโซนะก็มาเป็นเอาโซมาตรฐานนะครับของ Forum Adidas นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือปฏิทินรองเท้าทั้งหมดของวันนี้นะครับ ใครกำลังเล็งคู่ไหน หรือว่ารอคู่ไหนอยู่นะครับ พิมพ์มาบอกกันคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง เปิดแจ้งเตือนมาจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในช่อง KER WU นะครับ คลิปใหม่หรือว่าขึ้นไลฟ์นะครับ มาคุยกันสดๆ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะสนับสนุนแบบรายเดือนนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกช่องนะครับ ที่ปุ่มจอยที่อยู่ข้างปุ่ม subscribe นะครับ หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้เช่นกันนะครับ สมัครมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว KER WU นะครับ Wu Wu Sub Wu Wu Fam นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.